การล้างไตทางช่องท้อง เป็นหนึ่งวิธีการบำบัดทดแทนไตในผู้ป่วยไตเรื้อรังระยะสุดท้าย อาศัยผนังในช่องท้องเป็นตัวกรองในการเอาของเสียออกจากร่างกาย ผู้ป่วยต้องได้รับการผ่าตัดวางสายล้างไตที่ผนังหน้าท้องก่อน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช ปรับเปลี่ยนนโยบายให้การล้างไตทางช่องท้องเป็นทางเลือกทางแรกสำหรับผู้ป่วยสิทธิประกันสุขภาพ การล้างไตทางช่องท้องมีสองแบบคือทำเองหรือใช้เครื่องอัตโนมัติ ข้อดี ทำเองได้ที่บ้าน ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลบ่อยๆ โอกาสติดเชื้อน้อยมาก หากทำถูกต้องตามขั้นตอน ไม่เสี่ยงต่อความดันตกขณะฟอก ข้อจำกัด หากเดินทางไปต่างจังหวัดหรือพักค้างคืนที่อื่น ต้องนำน้ำยาติดตัวไปด้วยอาจติดเชื้อ หากทำผิดข้ามขั้นตอน หรือมีการปนเปื้อน วันนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการล้างไตทางช่องท้องด้วยตนเองอย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ ขั้นแรกเตรียมสถานที่ปิดพัดลมและประตูหน้าต่างห้องที่จะเปลี่ยนน้ำยาให้เรียบร้อย หากไม่ใช่ห้องมิดชิดให้กั้นม่านปิดหน้าต่าง ปิดพัดลมบริเวณใกล้เคียงค่ะต่อมาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนเริ่มการล้างไตทางช่องท้อง ดังนี้ น้ำยาล้างไตหนึ่งถุง จุกปิดสายสีขาวหนึ่งอัน ตัวหนีบสีน้ำเงินหนึ่งตัว ผ้าก๊อซสะอาดสองแผ่น สำลีสะอาดหนึ่งก้อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เจลสบู่เหลว หรือน้ำยาล้างมือ ผ้าสะอาดหนึ่งผืน เสาน้ำเกลือ ถังน้ำหนึ่งใบ โต๊ะสำหรับวางอุปกรณ์หนึ่งตัว ตาชั่งขนาด สามถึงห้า กิโลกรัมหนึ่งอันนาฬิกาหนึ่งเรือน และสมุดจดบันทึกประจำตัว วางผ้าก๊อซสะอาดสำลีก้อน และตัวหนีบสีน้ำเงินไว้บนโต๊ะ วางภาชนะสำหรับรองรับน้ำยาที่จะปล่อยออกจากช่องท้องผู้ป่วย เตรียมเสาน้ำเกลือ เท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ลงบนผ้าก๊อซและสำลีให้ชุ่มพอสมควร จากนั้นไปล้างมือเจ็ดขั้นตอนค่ะ
การล้างมือเจ็ดขั้นตอนนะคะ ฝ่ามือถูฝ่ามือ ฝ่ามือและซอกนิ้วถูกันค่ะ ฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้ว ถูสองข้างนะคะ หลังมือถูฝ่ามือค่ะ กำนะคะ ปั้นโป้งถูไป สองข้างค่ะ ถูหัวนิ้วมือค่ะ สองข้างนะคะ ปลายมือถูขวางฝ่ามือนะคะ สองข้างค่ะ ต่อมานะคะ ถูรอบข้อมือค่ะ เปิดน้ำไหลผ่านล้างทั้งสองมือนะคะ
อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ หลังจากล้างมือเสร็จเรียบร้อย เช็ดโต๊ะโดยใช้ผ้าก๊อซชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์หนึ่งผืน เริ่มเช็ดจากมุมด้านไกลตัวทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ เช็ดไปทางเดียวกันจนทั่วทั้งโต๊ะ และเช็ดขอบโต๊ะโดยรอบ นำผ้าก๊อซอีกผืน เช็ดถุงน้ำยาด้านที่หนึ่ง โดยเช็ดเป็นเส้นตรงไปถึงขอบอีกด้าน ไปทางเดียวกันจนทั่วทั้งถุงและเช็ดขอบถุงโดยรอบ ระหว่างรอถุงน้ำยาแห้ง ใช้สำลีเช็ดตัวหนีบสีน้ำเงิน ทั้งด้านในและด้านนอก เสร็จแล้ววางไว้บนโต๊ะสะอาด จากนั้นนำถุงน้ำยาด้านที่เช็ดสะอาดแล้ววางคว่ำบนโต๊ะ กลับผ้าก๊อซอีกด้านเพื่อเช็ดถุงน้ำยาด้านที่สองและขอบถุงทั้งสี่ด้าน ตรวจสอบสภาพถุงน้ำยาจากด้านนอกถุงน้ำยาได้แก่วันหมดอายุปริมาตร เปอร์เซ็นต์ของน้ำยา ฉีกถุงหุ้มน้ำยาชั้นนอกออก แยกสายของถุงน้ำยาออก นำถุงเปล่าใส่ลงในภาชนะรองรับถุงน้ำยาที่เตรียมไว้ โดยให้ต่ำกว่าระดับช่องท้อง ทดสอบการรั่วซึมของถุงน้ำยา โดยใช้ฝ่ามือกดแรงๆ ให้ทั่วถุงน้ำยา และสังเกตลักษณะของน้ำยาว่ามีสิ่งปนเปื้อนหรือไม่ ตรวจสอบสายและข้อต่อต่างๆ เตรียมผู้ป่วย โดยนำผ้าสะอาดหนึ่งผืนวางใกล้ตัวผู้ป่วย และหยิบท่อล้างไตจากกระเป๋าหน้าท้องของผู้ป่วยวางบนผ้าสะอาด ให้ปลายสายอยู่กึ่งกลางผ้า จากนั้นล้างมือด้วยสบู่เหลว เจ็ด ขั้นตอน และตามด้วยล้างแอลกอฮอล์เจล ใช้มือข้างที่ถนัดจับสายน้ำยาใหม่ให้อยู่ระหว่างนิ้ว หัวแม่มือและนิ้วชี้ ใช้นิ้วก้อยข้างที่ไม่ถนัดเกี่ยวฝาจุกยางแล้วดึงออก แล้วใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับสายต่อท่อล้างไตตรงบริเวณสีฟ้า จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของมือข้างที่จับสายน้ำยาใหม่อยู่หมุนจุกปิดสายสีขาวออก พยายามให้ปลายของสายทั้งสองไม่ชนกันและไม่ชนกับมือหรือเสื้อผ้า ต่อสายน้ำยาใหม่เข้ากับท่อล้างไตของผู้ป่วย โดยใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับสายต่อท่อล้างไตตรงบริเวณสีฟ้าให้นิ่ง และใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ของมือข้างที่ถนัดจับสายน้ำยาบริเวณที่จับนำมาต่อกับสายท่อล้างไตตรงบริเวณที่เป็นเกลียวสีน้ำเงิน แล้วหมุนให้สนิท คลายเกลียว เปิดวาล์ว แล้วใช้ผ้าสะอาดที่รองสายไว้ตอนแรก พันหุ้มข้อต่อไว้ก่อน รอให้น้ำยาไหลออกจากท้องจนหมด ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วจึงหมุนเกลียวปิดให้สนิท และปิดตัวหนีบสีขาวที่ถุงน้ำยาล้างไตด้านที่ปล่อยออก ใช้ตาชั่ง ชั่งน้ำหนักน้ำยาที่ปล่อยออก สังเกตลักษณะสีความขุ่นใส และลงบันทึกในสมุดบันทึกน้ำยา หักสลักสีเขียวบริเวณสายน้ำยาเข้า แล้วเปิดตัวหนีบสีขาวด้านถุงน้ำยาออก ประมาณ ห้า วินาที นับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ ห้า แล้วปิดตัวหนีบสีขาวด้านถุงน้ำยาออก เพื่อปล่อยให้น้ำยาและอากาศที่ค้างอยู่ในสายจากถุงน้ำยาใหม่ไหลลงถุงน้ำยาที่ปล่อยออก ใช้ตาชั่ง ชั่งน้ำหนักน้ำยาถุงใหม่ที่เหลือหลังจากปล่อยน้ำยาทิ้งไป ห้า วินาที คลายเกลียวเพื่อเปิดวาล์ว ปล่อยให้น้ำยาไหลเข้าช่องท้องจนครบตามที่ต้องการ เมื่อน้ำยาเข้าตามที่ต้องการหมุนเกลียวปิด เมื่อน้ำยาเข้าตามที่ต้องการนำตัวหนีบสีน้ำเงิน หนีบสายน้ำยาด้านถุงใหม่ จากนั้นหมุนเกลียวปิดและหย่อนถุงเปล่าลงข้างล่าง ล้างมือด้วยสบู่เหลว เจ็ด ขั้นตอน ตามด้วยล้างแอลกอฮอล์เจล รอให้แห้ง เปิดจุกปิดสายสีขาวซองใหม่ ตรวจสอบดูว่ามียาฆ่าเชื้ออยู่ภายในหรือไม่ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับส่วนสีฟ้าของปลายท่อล้างไตให้นิ่ง และใช้มือข้างที่ถนัดจับสายน้ำยาใหม่บริเวณแป้นจับหมุนปลดสายของถุงน้ำยาใหม่ออก แล้วนำจุกปิดสีขาวใหม่มาปิดปลายท่อล้างไต หมุนเกลียวให้แน่น ลงบันทึกวัน เวลาเริ่มปล่อยน้ำยาเข้าและออก และเวลาน้ำยาเข้าออกตอนน้ำยาหมด บันทึกปริมาตรลักษณะความเข้มข้นให้เรียบร้อย นำน้ำยาที่ปล่อยออกจากช่องท้องไปกำจัด โดยใส่ในภาชนะรองรับ ระวังไม่ให้น้ำยาหกหรือหยดลงพื้น ใช้กรรไกรสำหรับตัดถุงน้ำยา ตัดถุงน้ำยาเทใส่ชักโครก กดน้ำล้างตามปกติ ทิ้งถุงน้ำยาลงในขยะสีแดง ล้างกรรไกรและภาชนะรองรับน้ำยาให้สะอาด หวังว่าทุกท่านจะเข้าใจขั้นตอนการเปลี่ยนน้ำยาล้างไตได้ดียิ่งขึ้น หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์หรือไลน์คลินิกล้างไตทางช่องท้องโรงพยาบาลศรีสะเกษตามที่ขึ้นตามนี้ได้เลยค่ะ โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม แปด หก ห้า แปด เก้า